วันนี้จะจะตัดผมเองครับ จะตัดผมเองครับ นะครับจะตัดผมเองจะออกไปทรงไหนจะคอยติดตามดูครับ ก็ผมมันยาวแล้ว ผมยาวแล้วครับเราตัดผมเองครับ จะตัดผมก่อน หนีบไม้ไว้นี่ก่อน เพราะมันมีมันมีเบอร์พวกนี้มันตัดง่ายครับ เอาให้สั้นๆเลยครับ ไถอย่างเดียวครับไถอย่างเดียว นี่ไถอย่างเดียว มาดูว่าตัดผม
นั่นนี่มาดูตาตัดผมหรอก
ตัดง่ายๆครับมันมีเบอร์แล้วก็ เรียกเบอร์เอา ถ้าตัดทรงแบบนี้มันตัดง่ายครับตัดง่าย อย่างเดียว
โอ้รถไฟโอ้รถไฟ เดี๋ยวนะให้หน่อย โอ้ นี่ มันเข้าไอ้เข้าจองลงไม่ได้อะค่ะแฟนมาแล้ว
เอาละครับก็คงจะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละ คงจะได้ประมาณนี้นะครับ คงจะได้ประมาณนี้แหละครับ ครับตัดผมเอง ตัดผมเองครับ นั่งตัดอยู่หลังบ้านนะครับนั่งตัดอยู่หลังบ้าน โอเคครับวันนี้ ว่างๆเลยตัดผมเองครับ วันนี้วันศุกร์ครับวันศุกร์ วันศุกร์ตัดผมเองครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มี อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาอยาก จะแสดงความคิดเห็นก็ยินดีครับ ยินดีตอบความคิดเห็นทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้คงเอาไว้ที่นี่นะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ